ครับสวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ช่างศักดิ์ ชาแนล นะครับทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ นะครับก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับงานดัดแชสซี ไฮลักซ์ วีโก้สี่ประตูคันนี้นะครับตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงขั้นตอน พ่นสีเสร็จเรียบร้อย นะครับอุปกรณ์ต่างๆเราก็จะล้าง เช็ดทำความสะอาดให้หมด ทุกชิ้นส่วน นะครับที่เกี่ยวกับงานดัดแชสซี นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแหนบ นะครับปีกนกบนล่าง โช้ค แหลกพวงมาลัยถังน้ำมัน นะครับเราก็จะทำการ ไล่ พ่นสี ให้ใหม่เหมือนเดิม นะครับ นี่พอพ่นออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์อะไร ที่ รถคันนี้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับเอาเฉพาะที่จำเป็นนะครับเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าคันนี้ นะครับโดนมาหนักมากนะครับช่างศักดิ์บอกเลยว่า โดนชนมาหนักมากแล้วก็ งานซ่อมของเขา นะครับ งานซ่อมของเขาเนี่ยนะครับ เป็นงานซ่อมที่ บอกเลยว่า สุดๆนะครับช่างศักดิ์บอกเลยว่า รถคันนี้นี่ซ่อมมาแบบสุดยอดจริงๆนะครับก็คือเน้นซ่อมไม่เน้นเปลี่ยนนะครับย้ำนะครับเพื่อนๆทุกคนเน้นซ่อมไม่เน้นเปลี่ยน นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับอุปกรณ์อะไหล่ช่วงล่าง ที่จะต้องเปลี่ยนก็จะมีนะครับอะไหล่ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เอ้ยแท่นเกียร์ไม่ได้เปลี่ยน ยางแท่นเครื่องนะครับก็เป็นของเทียมแล้วก็ประกับบิดเบี้ยวผิดรูป นะครับไม่สามารถ ที่จะใช้งานได้น็อตก็บิดเบี้ยวผิดรูปนะครับช่างศักดิ์ก็ต้องสั่งเปลี่ยนหมดเลยนะครับไม่งั้นมันจะไม่จบนะครับ ลูกยางนะครับหัวเก๋งตัวหลัง บิดเบี้ยวผิดรูปเปลี่ยน ลูกยางหัวเก๋งตัวกลาง บิดเบี้ยวผิดรูปเปลี่ยน ทั้งสองตัวนะครับซ้ายขวา นะครับ ลูกยางรองหัวเก๋ง ตัวล่างนะครับบิดเบี้ยว ก็คือทั้งชุดนะครับชุดนี้ เปลี่ยนออกหมดเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริม <laughs> ทำไมถึงช่างศักดิ์ถึงบอกว่าอุปกรณ์เสริมก็เป็นลูกยางอ่าเขาเรียกว่าลูกยางอ่ารุ่นไหนก็ไม่รู้นะครับเอามาตัดแล้วก็ลอง นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางหัวเก๋งชุดใหม่ ยางแท่นเครื่องชุดใหม่น็อตชุดใหม่ นะครับส่วนบูทนี่รออยู่ นะครับ คันนี้เนี่ยสั่งอะไรนานมากนะครับเพราะว่าอะไรบางตัวบางชิ้นนะครับก็มาไม่พร้อมกัน นะครับบางครั้งก็ back order นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานปิดหัวแชสซี นะครับอันนี้อันใหม่งานแท้ สวยๆแข็งแรงเหมือนเดิม นะครับ ดีกว่าอันเดิม อันเดิมนี่ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ซ่อมเยอะเกินไปนะครับ ซ่อมเยอะเกินไปแล้วก็ตัดปะตัดแปะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบนะครับ แหนบนี่ โดนดัดมาเรียบร้อย ไม่สามารถที่จะดัดกลับคืนสู่สภาพเดิม ได้ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ <laughs> นะครับ นี่ตัวนี้ก็คือแหนบใหม่ นะครับ เห็นไหมครับสภาพต่างกันมาก เดี๋ยวจะลาก แหนบตัวเดิม นะให้แหนบอีกฝั่งหนึ่งมาเปรียบเทียบกันดู อันนี้เปลี่ยนข้างเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็ลูกยางพวกนี้นะครับ แนวนี้เปลี่ยนข้างเดียวไปก่อน เพราะว่าต้องลองลองดูก่อน ถ้ามันไม่เท่ากันก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองข้าง นะครับ เบื้องต้นนี่ ในงานดัดแชสซีนี่เอาเฉพาะท่อนที่จำเป็นก่อน พวกโช้คพวกอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ปีกนกบนล่างก็ไม่ได้เปลี่ยน ลูกมงลูกหมากไม่ได้เปลี่ยน นะครับ เอาเฉพาะเท่าที่จำเป็น นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เราก็จะล้างเพลานะครับแต่ตอนนี้เตรียมประกอบเพลาก็ประกอบถังน้ำมันเข้าไปแล้ว นะครับ คอม้า นะครับ แล้วก็วางเครื่องนี่ตอนนี้ก็กำลังวางเครื่อง คอม้านี่ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่า ตอนนี้นะยังไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วสั่งเปลี่ยนแล้วเพราะว่า อพอเรา ประกอบเสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมครับน้ำหนักเครื่องน้ำหนักอะไรมันลงไปตอนนี้ล้อเนี่ยยังไม่มานะครับ เพราะว่าล้อนี่ ลูกค้าสั่ง ทำสีใหม่นะครับ ก็เอาล้อไปทำสีตอนนี้ก็หาล้อ อะไรในอู่มาใส่ไปก่อนเพื่อที่จะขับเคลื่อนรถคันนี้นะครับ เข้ามาเพื่อที่จะวางหัวลงนะครับ ปกติเนี่ย ปกติงานแบบนี้นะครับ ถ้าอะไรมันไม่ล่าช้าจริงๆเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันช้าตรงคอม้าลูกปืนล้อแล้วก็จานเบรก นะครับ มันล่าช้า นะครับ ช่างศักดิ์ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอารถเข้ามาประกอบก่อน นะครับยางแท่นเครื่องประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ไม่ ไม่ฝืนนะครับ เวลาเรา ดึงหน้าแชสซีเข้าไปเราต้องดูยางแท่นเครื่องด้วย ถ้าเราดึงหน้าแชสซีเข้าไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะบีบยางแท่นเครื่องมันจะทำให้เครื่องไม่นิ่ง นะครับ เอาพอดีนะครับ ก็คือยางแท่นเครื่อง เวลาวางเครื่องลงไปมันจะพอดีกับตัวแป้น นะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ ประกอบกระบะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ ติดเครื่องนะครับ ไล่เบรกไล่อะไรให้เรียบร้อยอ้าวตัดมาภาพนี้ ตอนนี้ก็คือ ติดเครื่องเรียบร้อยนะครับนำล้อเดิมมาใส่ เพื่อนๆทุกคนเห็นสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยตอนนี้ก็คือช่างศักดิ์การันตีได้เลยก็ต้องสั่งเปลี่ยนคอม้าใหม่ เปลี่ยนคอม้าซ้ายขวา ลูกปืนล้อซ้ายขวา นะครับ แล้วก็เนี่ยเรามาดูคอม้า เดี๋ยวมาดูคอม้านะครับนี่คอม้าเนี่ยดัด นะครับเพราะว่าแชสซีเนี่ยนะครับมันบิดเบี้ยวผิดรูป นะครับแล้วก็ รถเนี่ยเวลาไปตั้งศูนย์เนี่ยนะครับเขาก็จะดัดคอม้าช่วยปกติ นะครับถ้าแชสซีไม่ได้นะครับเพื่อนๆทุกคนย้ำเลยอย่าไปดัดคอม้าช่วย มันไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าดัดคอม้าช่วย นะครับมันตั้งศูนย์ได้ นะครับแต่มันก็วิ่งไม่ได้หรอก ทีนี้พอ แชสซีมันบิดเบี้ยวแชสซีมันเสียเราไปดัดคอม้าช่วยไปทำโน่นนี่นั่นช่วย ดัดแหนบช่วยเนี่ยเวลาเรามาแก้งานมันก็จะลาม ลามนะครับช่างศักดิ์คันนี้บอกเลยว่าลามไปทั่วเลยต้องสั่งเปลี่ยนโน่นนี่นั่น นะครับมันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไร ของที่เราดัดที่มันเสียแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดัดกลับมาคืนได้อย่างคอม้าเนี่ยก็ดัดกลับคืนมาไม่ได้แหนบก็ดัดกลับคืนมาไม่ได้ นะครับจำเป็นที่จะต้องสั่งเปลี่ยน อะไรช่วงล่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระบะเนี่ย โดนกระแทกเข้าไปตรงนี้นะครับกระบะด้านในนี้ยุบ ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ก็ดูเหมือนเอ่อกระบะหุบ น็อตรองตรงนี้ช่างศักดิ์ก็ออกหมดแล้วนะครับ ตัวกระบะก็นั่งแชสซีปกติ ยางรองก็รองแค่ตรงกลางแค่สองตัว นะครับฝั่งนี้ก็ปกติไม่มีน็อตไม่มีแหวนรอง ลูกยางหัวเก๋งก็ไม่มี ไม่ได้ตัดเพิ่มตัดเสริมอะไร นะครับก็ถือว่า รถคันนี้กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว นะครับตอนนี้ ก็จะเอารถคันนี้นะครับไปให้ร้านตั้งศูนย์ตั้งศูนย์ แล้วก็เปลี่ยนแหนบพวกนี้ออกก็คือแหนบ แหนบฝั่งขวาอันเดิมแต่แหนบฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเราสั่งมาไม่มีบูทมาด้วย นะครับไม่มีบูทแล้วก็ลูกยางก็ติด back order มันก็เลยใส่ประกอบไม่ได้นี่มันต้องไปอัดบูทด้านหน้าก่อน นะครับตัวนี้เป็น นะครับลูกปืนแล้วก็จาน นะครับจานนี่ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าจานของเดิมแตกด้วยแล้วก็บางด้วย นะครับมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้เห็นไหมครับนี่มันแตกด้วยแล้วก็บางด้วย นะครับคอม้านะครับก็ติด back order นะครับ ติด back order นะครับมันอของมันมาไม่พร้อมกันในปกติของมันต้องมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการลองคอม้าลองช่วงล่างให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยนำไปตั้งศูนย์นะครับแล้วก็มันใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่ด้วย นะครับมันใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่รถก็จะออกก่อนปีใหม่นะครับ แล้วก็เหลือปรับแผงหน้าด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวเอาไปตั้งศูนย์กลับมาเดี๋ยวเราค่อยมา ปรับแผงหน้ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่า มันจะสั่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนแรกมาเนี่ย เครื่องสั่นกระพือไปทั้งคันขับไม่ได้เลย นะครับ ขับไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน นะครับ เสียงเครื่องนี่นิ่งมากนะครับสตาร์ทครั้งเดียวนี่ชึ่งเลย นะครับ แต่ลูกค้าต้องไปแก้พวก เก็บรั่ว เพราะว่าคันนี้ก็อาการของเครื่องนี่รั่วเยอะ นะครับ อาการของเครื่องนี่รั่วเยอะ นะครับ คลิปก็เดินทางมาถึงช่วงขั้นตอนสุดท้าย ครับเดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปตั้งศูนย์ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนถ้าถูกใจคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ